ห้า ความลับค่ะ ที่หลายๆคนอยากจะรู้ว่าการใส่ปุ๋ยให้กับต้นยาง ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยเคมีจะอยู่ได้นานขนาดไหน ครูพิศมัยมี ห้า ความลับที่จะนำมาบอกค่ะ อันแรกก็คือชนิดของปุ๋ยค่ะ ชนิดของปุ๋ยก็จะแตกต่างกันนะคะ ถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยคอกแห้งนะคะ จะอยู่ในดินได้ประมาณ หนึ่ง เดือนถึง หนึ่ง เดือนครึ่งค่ะ และถ้าเป็นปุ๋ยเคมี ปุ๋ยเคมีสามารถอยู่ในดินได้นานถึง หนึ่ง เดือนถึง เก้า เดือนค่ะ การที่อยู่ได้ถึง เก้า เดือนก็ขึ้นอยู่กับชนิดของปุ๋ยด้วยนะคะ ก็คือเขาเป็นปุ๋ยละลายช้า ปุ๋ยละลายช้าก็จะอยู่ค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารออกมา ก็จะอยู่ได้นานถึง เก้า เดือน แต่ว่าราคาก็จะสูงขึ้น ดังนั้นการที่เราใช้ปุ๋ยเคมีโดยทั่วไปที่จำหน่ายในท้องตลาดที่ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตร ถ้าใส่ปุ๋ยที่ถูกต้องสามารถอยู่ได้ถึง สี่ เดือนค่ะ มีงานวิจัยของสถาบันวิจัยยาง การยางแห่งประเทศไทยค่ะ ที่แนะนำให้ใส่ปุ๋ยอย่างน้อยปีละสองครั้ง เพราะว่าปุ๋ยเคมีสามารถที่จะเก็บไว้ในดินได้อย่างน้อย สี่ เดือนค่ะ มีวิธีการอย่างไรจะตามครูพิศมัยมานะคะ แล้วก็ประเภทที่สามก็คือปุ๋ยเคมีที่เอาไปผสมน้ำแล้วไปฉีดพ่น หรือว่าเอาไป ให้น้ำโดยระบบการให้น้ำอย่างเฟอร์ติเกต อันนี้อยู่ได้แค่ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แค่นั้นเองค่ะ การที่จะเลือกใส่ปุ๋ยเพื่อให้ต้นยางสามารถดูดไปใช้ได้นาน และก็ต้นทุนการใช้ด้วยก็สามารถที่จะเลือกได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างก็คือการสูญเสียปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยเขาจะสูญเสียได้มีสามอย่างค่ะ ก็คือสูญเสียโดยการระเหย อย่างเช่นปุ๋ยยูเรีย ถ้าใส่ในรูปของยูเรียจะระเหยได้ไว ใส่ไปไม่เท่าไหร่ก็สูญเสียไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อันนี้ก็จะทำให้ปุ๋ยอยู่ได้ไม่นานค่ะ อันที่สองก็คือการชะล้าง ปุ๋ยก็สามารถชะล้างไปได้ง่าย ถ้าเราใส่ปุ๋ยโดยวิธีการหว่าน แล้วฝนตกลงมาปุ๊บก็ไปได้เลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือปุ๋ยที่โดนดินดูดยึดไว้ที่ดินค่ะ อันนั้นก็จะทำให้เราต้นยางไม่สามารถที่จะดูดปุ๋ยมาใช้ได้ค่ะ เป็นคำตอบว่าปุ๋ยสูญเสียไปได้ง่ายนะคะ และที่สองก็คือขึ้นอยู่กับชนิดของดิน ดินเรามีความอุดมสมบูรณ์ดีหรือเปล่า ถ้ามีค่าอินทรีย์วัตถุสูง ก็จะสามารถที่จะเป็นประโยชน์ เวลาที่ใส่ปุ๋ยไปแล้วก็ทำให้ต้นยางสามารถที่จะดูดปุ๋ยไปใช้ได้เยอะได้มากค่ะ แต่เนื่องจากปัจจุบันนี้ดินที่ปลูกยางมีค่าความอุดมสมบูรณ์ต่ำก็คือมีค่าอินทรีย์วัตถุไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะฉะนั้นการใส่ปุ๋ยไปแล้ว ถ้าใส่แบบไม่ถูกวิธี อันนี้ก็จะทำให้ปุ๋ยสูญเสียไปได้ง่ายนะคะ และอีกอย่างก็คือความเป็นกรดเป็นด่างของดินค่ะ ความเป็นกรดเป็นด่างของดินในการปลูกยางอยู่ที่กรดอ่อนๆนะคะ ก็คือสภาพ สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดห้า ก็จะเป็นประโยชน์กับต้นยางก็คือจะปลดปล่อยพวก ธาตุอาหารเสริมพวกหรือว่าพวกจุลธาตุอาหารออกมาทำให้ต้นยางไม่ขาดนะคะ แล้วก็อันที่สามก็คือ สภาพอากาศค่ะ สภาพอากาศที่จะใส่ปุ๋ยเราจะต้องดูค่ะ ถ้าเป็นช่วงอุณหภูมิสูง ปุ๋ยจะสลายแล้วก็ระเหยได้ง่าย เพราะฉะนั้นการใส่ปุ๋ยจะต้องใส่ปุ๋ยในช่วงที่ดินมีความชื้น โดยเฉพาะช่วงต้นฤดูฝนปลายฤดูฝน อันนี้อากาศเหมาะสม มีความชื้นดี ซึ่งความชื้นดีเนี่ยก็จะไปช่วยทำให้จุลินทรีย์ทำงาน จุลินทรีย์เขาจะไปช่วยย่อยสลายปุ๋ยจากโมเลกุลใหญ่เป็นอนุภาคเล็กๆในรูปของอิออน ช่วยให้รากยางดูดเข้าไปใช้ได้นะคะ อันที่สี่ก็คือพันยาง พันยางนี่สำคัญค่ะ ปัจจุบันนี้เราเลือกปลูกพันยางที่ให้ผลผลิตสูง พันยางที่ให้ผลผลิตสูงเขาก็จะมีการดูดปุ๋ยไปใช้มากค่ะ เพราะฉะนั้นจะต้องใส่ปุ๋ยให้เพียงพอกับความต้องการของต้นยางนะคะ แต่ว่าถ้าใส่ตามคำแนะนำของการยางแห่งประเทศไทยก็คือใส่ปุ๋ยสูตร สามสิบ ห้าสิบแปด จำนวนหนึ่งกระสอบต่อไร่โดยวิธีการหว่าน หรือใช้วิธีการขุดก็จะลดปริมาณปุ๋ยลงได้ค่ะ และอันสุดท้ายก็คือเทคนิคการใส่ปุ๋ยค่ะ อันนี้ก็จะช่วยทำให้ปุ๋ยอยู่ได้นานนะคะ ถ้าเราใส่ปุ๋ยอย่างถูกวิธีโดยวิธีการขุด ขุดสักประมาณสองหน้าจอบ แล้วก็ใส่ปุ๋ยลงไป ปุ๋ยก็ใส่ประมาณห้าร้อยกรัมต่อต้น หรือว่าครึ่งกิโลกรัมต่อต้นต่อครั้งนะคะ แล้วก็กบดิน อันนี้ก็จะอยู่ได้ถึงสี่เดือนค่ะ นอกจากนี้คนที่บอกว่าการขุดหลุมเป็นงานที่หนัก ก็สามารถที่จะแหวกใบยางออก แหวกใบยางออก แล้วก็ใส่ปุ๋ย แล้วก็เอาใบยางมากบ อันนี้ก็จะช่วยลดการสูญเสียปุ๋ยได้นะคะ เห็นไหมคะว่าเป็นวิธีการง่ายๆค่ะ การที่ปุ๋ยจะอยู่ได้นานไม่นาน ขึ้นอยู่กับวิธีการใส่ด้วยค่ะ และวิธีการที่ดีที่สุดก็คือใส่ปุ๋ยเคมีร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยคอก อันนี้จะช่วยทำให้ปุ๋ยเป็นประโยชน์กับต้นยางได้มากค่ะ การที่ใส่ปุ๋ยเคมีเพราะว่ามีปริมาณธาตุอาหารมาก โดยเฉพาะสามธาตุหลัก ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม เป็นสิ่งที่ต้นยางต้องการมาก โดยในต้นยางที่ใช้ในการเจริญเติบโต แล้วก็ใช้ในการสร้างผลผลิตนี้เป็นสิ่งที่ต้นยางต้องการมาก ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยอินทรีย์ ปริมาณธาตุอาหารสามอย่างมีน้อยแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่เพียงพอกับต้นยางค่ะ แต่การใส่ปุ๋ยคอกกับปุ๋ยอินทรีย์มีประโยชน์หลายอย่าง อันแรกช่วยปรับปรุงโครงสร้างของดินทำให้ดินร่วนซุย อันที่สองเก็บรักษาความชื้นได้ อันที่สามช่วยทำให้จุลินทรีย์ทำงาน ย่อยปุ๋ยจากโมเลกุลใหญ่เป็นโมเลกุลเล็กให้ต้นยางดูดเข้าไปใช้ได้ค่ะ และอันที่สี่ก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย เพราะว่าถ้าใส่ปุ๋ยคอกไปด้วย ก็จะสามารถลดปริมาณการใส่ปุ๋ยเคมีลงได้ครึ่งหนึ่งค่ะ เป็นห้าความลับที่จะช่วยทำให้ปุ๋ยเคมีอยู่ในดินได้นานอย่างน้อยสี่เดือนค่ะ พอสี่เดือน พอปลายฤดูฝนแล้วก็ใส่ปุ๋ยอีกครั้งหนึ่ง ก็จะทำให้ต้นยางสมบูรณ์ และก็เพิ่มผลผลิตได้ในโดยเฉพาะในช่วงที่หมดฝนสามารถเพิ่มผลผลิตได้สูงขึ้นได้ค่ะ ใครเห็นว่าความรู้นี้ดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไว้ในรายการโปรดเพื่อกลับมาดูง่ายๆนะคะและถ้าใครอยากรู้ลึกรู้จริงสามารถมาเรียนรู้กับครูพิศมัยได้ค่ะครูพิศมัยมีคอร์สเทคนิคการเพิ่มประสิทธิภาพการกรีดยางให้ผลผลิตเพิ่มรายได้เพิ่มเป็นคอร์สที่ครูพิศมัยตั้งใจมากอยากจะนำเอาความรู้ทั้งจากประสบการณ์การทำงานและจากการทำสวนยางเองมาส่งต่อเพื่อนๆให้ก้าวกระโดดจับเงินล้านค่ะ ถ้าใครสนใจเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ไปกดลิงก์หรือกดข้อความบอกว่าสนใจและเรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ครูพิศมัยจะให้ราคาพิเศษสำหรับสิบคนแรกที่จองเข้ามาค่ะ ความรู้ไม่แพงหรอกค่ะแต่ความไม่รู้ต่างหากที่แพงอย่าไปลองผิดลองถูกเลยนะคะความไม่รู้นะแพงเสมอค่ะเราไปใช้ปุ๋ยที่ไม่ถูกต้องเท่ากับเราสูญเปล่าเลยนะคะ